เห็นภาพนี้ไม่ต้องตกใจเด้อค่ะเด้อ สบายดีค่ะ นอนฝันเพิ่งตื่น ฝันเห็นผู้หญิงกับผู้ชายสองผัวเมีย เสียชีวิต แล้วก็ฝันว่าหอบเนื้อไปกินในบ้านของน้องเขา บ้านของน้องเขาเลขที่ 50 จ้า แล้วก็ฝันว่าผู้หญิงกับผู้ชายที่เสียชีวิต มันตรงกันก็เลยเอามาเล่าสู่ฟังค่ะ เฮงๆ รวยๆ ทุกคนนะคะ 450 ค่ะ อันนี้แปลความฝันเฉยๆ เด้อค่ะเด้อ ไม่มีอะไร พี่น้องเข้ามาเห็นไม่ต้องตกใจว่าอยู่ในที่นอน เพราะว่าอยู่ที่ฟินแลนด์ ตอนนี้ 6 โมงเช้าค่ะ 6 โมงกว่าๆ คุณตาไปตกเบ็ดตกปลาแล้ว สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วไม่ต้องตกใจเด้อว่ายายอยู่แบบนี้ ฝันค่ะ ฝันก็เลยมาเล่าความฝันให้ฟัง เห็นผู้หญิงกับผู้ชาย ก็นอนตายเคียงกัน 450 หรือเปล่า ก็เลยมาเล่าสู่ฟัง โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ